ขอยกให้เป็นเก้าอี้ที่มั่นใจในทุกการนั่ง รับประกันจากการใช้งานด้วยตัวเอง ถ้าวันไหนมีทำงานที่บ้าน เราก็จะนั่งตัดงานตรงโต๊ะทำงานเกือบทุกวันเลย อีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยให้การนั่งทำงานของเราสบายขึ้น ก็คงเป็นเก้าอี้อัจฉริยะเพื่อสุขภาพ Modena ตัวนี้แหละครับ รุ่นนี้จะชื่อรุ่นว่าเก้าอี้อัจฉริยะ Newtral นะครับ จะบอกว่าใครตัวใหญ่น้ำหนักเยอะ ต้องเก้าอี้สุขภาพอัจฉริยะของ Modena ตัวนี้เลยครับ เพราะเขาสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 130 กิโล และพนักพิงยังสามารถปรับได้แบบอัตโนมัติทำจากวัสดุ PP Nano มีความเหนียวและยืดหยุ่นกว่าวัสดุทั่วๆไปทำให้แข็งแรงทนทานสุดๆ ไม่ใช่แค่ใช้นั่งทำงานนะครับ ส่วนตัวเราเอามานั่งดูทีวีด้วย หรือจะช่วงว่างๆก็จะมานั่งเล่นเกมบนเก้าอี้ตัวนี้เลย อีกความพิเศษของเขาคือ เป็นเก้าอี้ที่ให้ความสบายแบบจริงจัง เบาะแน่นกระจายน้ำหนักได้ดี มาพร้อมที่วางแขนแบบ 6D ปรับขึ้นลงเลื่อนหน้าหลังได้ และสามารถบิดซ้ายขวาขยับเข้าออกได้ด้วยครับทำจากวัสดุพรีเมียม ขนาดและความแข็งแรง ใช้งานจริงได้กับทุกสรีระไม่ใช่แค่เก้าอี้โชว์รูม แถมยังรับประกันถึง 5 ปีสำหรับล้อแตกขาหักโช้คปรับไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาเก้าอี้เพื่อสุขภาพไว้นั่งทำงาน พรชาขอแนะนำ Modena เลยนะครับ